สวัสดีฮะมาพบกับรายการมวยมันมันครับมาวันี้คัดมาให้มวยหญิงมันมันครับดุเดือดต่อยกันนี่หน้าแหกมดครับระวังแมมสันกับไม้ไม้ไวเซนนะครับเปิดหัวมากันแรกันแล้วครับใส่มาต่อยขวาครับแดงไวเซนครับโอ้โหโดนขวาครับมาของม้สันนะมาไวเซนโยกขวาครับขึ้นมาก็เปิดหัวแล้วครับมา quạt quạt mà toay hấp may à trong bạn mà toay khóa mày thương hấp quay sen mà quay sen đi liềm đi hấp mà thành dao hấp mà mà đục ra hấp đồn sai hấp toay khóa mà quay sen มากระตบตองทำทีเข้ามาอย่าก่อนครับมามาสันเดินซอยหาครับปล่อยขวาครับมาวายเซน่อยขวาคือไม่ถึงครับตัวจังหวะตัดตีปล่อยขวาทิ้งมาวันนี้โคตรแกดตวงท้องต้องทำตัวครับมายกให้ใกล้ๆครับมาโอ้โหเเ็นริ่มเห็นเลือดแล้วครับ โอ้โหนั่นไงครับมาแตกจริงๆครับมาจมูกจมูกแตกมดแล้วนะครับเลือดกระฉูดมวยหมัดเปล่าฮะต่อยขวาไปครับอยเซนจังหวะนี้ครับมาทากดท้ายทอยครับทำต่อยลัมาอยู่ในเกมวิกาครับต่อยขวาใหม่ถึงครับมาอยเซนต่อยขวาไปครับมาโอ้โหโดนฟามาสันครับมามวยโหดมากครับผู้หญิงโหด จังหวะนี้จะจ้วงร่างสลับบนครับมาขึ้นหน้ามาเริ่มมีเรื่องอะไเห็นครับหมดยกที่หนึ่งครับแตกยกแรกนะครับมาต่อยกที่สองครับวานเซนเดินฝาดขวาครับมาโอ้ยมาสันโอ้ยแตกครับ โอ้โหตะการหน้าผากเลยครับโอ้ยเหนือตาครับมาด้านขวาดูครับอดจริงจริงครับมาโดนหมัดนะฮะแพ้ว่าไงครับต่อได้ครับมามาใจใหญ่กว่าตับครับไปายเซนไม่สนนะครับสาดยางเดียวครับ มาต่อยขวาไมา่ไม่ถึงครับต่อยขวาไปม่โดนโอ้โหต่อยโหดมากครับต่อยเซนเช็ดเลือดครับมาสันต่อยขวาที่หัวเซนต่อยขวาที่ครับมาแกดักขวามาช้าไปเลยครับมาสันแกตวงนะซาบบนอีกแล้วครับโอ้โหโดนขวาคืนครับมา มามาเอาจังหวะตัวใ,ใกล้ๆเข้ามาโอ้โหเลือดเลือดกระชูดมาแล้วครับวางเซนเดินไอเดินถาดขวามาเอาโดนขวาคืนครับมาโซนครับเอาโอ้โหเลือดออกครับ <c oughs> แบงฉาน โอ้ยโดนซ้ายคืนขวามาเอียงข้างมาครับมาสังจต่ตัวยังสู้นะครับ <c oughs> ลอกคอต่อยไกลๆนะครับมาไว้เซนนะครับโยกหัวต่อยขวาไม่ถึงครับจังหวะก่อนใกล้ครับดันไม่ติดเชือกครับมาแยกกองครับมแยกกันเองครับ โอ้โหเลือดบังตาครับโอ้ยโดนขวาครับโคตรมากครับไวเซนต่อยขวาเยียวต่อยซ้ายมาซ้ายขึ้นไปครับมามดยกที่สองครับโคตรมากครับเลือดเลือดกระฉูดมาแล้วครับตอนนี้หน้าหน้าแตกยับมะครับโหดมากผู้หญิงต่อยกที่สามครับไม่สนครับ ไวเซนเดินซาแังเดียวครับเอาโอ้โหแกต่อยโหดมันโกดกันมาครับคู่นี้ฮึ๊คเลยนะครับเอาดักซ้ายดับขวาครับทำไงครับใหม่อาบักซ้ายขึ้นไปครับโอ้ต่อครับม่น้นว่าให้แพ้สนามดูไม่ดูครับมากรรมการก็ใจถึงครับต่อยขวาครับมาไวเซนโอ้โหต่อยขวาอีกแล้วครับ โดนเอาโดนซ้ายคื้นครับมาโอ้โหไกโยกดีครับโอ้โหเลือดบางครับมามองไม่เห็นครับมาสันตนทุบวยครับมาทุบลำตัวครับมาโอ้โหย่นะครับต้องให้แพดดัวก่อนไหมครับผิดถูก้วครับมาเช็ดเลือดเช็ดไม่ไหวครับโอ้ยุติการชกครับมา ไวเซนก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับมาโหดมากครับมาผูหญิงโหดครับ